อ่ะ <coughs> คลิปนี้มาพูดให้ฟังว่า รับประกัน เอฟ ซี ทุกคน ฟังช่องนี้คุณไม่ตกยุค แล้วมีความเป็นไปได้จริงสูงด้วย ผมบอกแล้วไง อย่างที่ผมบอกไง เวลาที่เหลืออยู่ปีกว่าๆสองปีเนี่ย ไม่ต้องทำอะไร รัฐบาลไม่ต้องทำอะไรมาก ปราบยาเสพติดให้สิ้นซาก แล้วก็ดึงกัญชาลงมาเป็นยาเสพติด ใช้ได้เฉพาะทาง แค่นั้นเอง เป็นทางการแพทย์ดีที่สุด แค่นี้ผมรับประกันได้เลย ปีเจ็ดสิบนะ <laughs> ไม่ต้องพูดเลย ถ้าใครไม่เลือกเพื่อไทย ใครไม่เลือกรัฐบาลชุดนี้นะ ผมบอกตรง ไปคิดใหม่เลย ผมบอกเลย มันไม่มีพรรคไหนที่ทำได้ขนาดนี้แล้ว ไม่มีรัฐบาลไหนที่ทำได้ขนาดนี้แล้ว จำไว้นะ เออ ที่เหลือนี่ไม่ต้องทำอะไร ปราบยาเสพติดให้สิ้นซาก ทุกตำบล ทุกหมู่บ้าน ทุกตำบล ทุกอำเภอ ทุกจังหวัด ดึงเข้ามา อบต. ผู้ใหญ่บ้าน กำนัน นายอำเภอ ผู้ว่า ช่วยกันปราบ ทุกหมู่บ้าน ทุกตำบล ทุกอำเภอ จบ แล้วกัญชานี่เอาลงมาเป็นยาเสพติด ไปถามทุกคนเลย มีใครอยากไหม ว่าเป็นให้กัญชาเสรีเนี่ย บอกตรงไม่มี มีแต่รัฐบาลบ้าที่มันทำมาแต่ก่อนมันบ้า มีมสี่สี่ด้วย ก็เลย ก็เลยทำได้ ได้ใจไง ได้ใจ โอเค แต่ยุคนี้จัดลงมาเป็นยาเสพติด ให้ใช้ได้เฉพาะทางในทางการแพทย์ยิ่งดี ก็โอเคนั่นแหละ แล้วจัดการยาเสพติดให้หมด ให้ราบคาบไป แค่นี้ผมบอกตรง ประชาชนคนไทยไม่ต้องการอะไรหรอก ครับผม ต้องการแค่นี้ บ้านเมืองกลับมาสงบสุขสักที แค่นั้นเอง ยาเสพติดเนี่ย พอแล้ว แล้วตั้งขึ้นมา Entertainment Complex ผมรู้รัฐบาลชุดนี้โดนแน่ โดนม็อบรับจ้างมาแล้วตอนเนี้ย ม็อบรับจ้างก็เคลียร์เงินกันละเฮ้ย ไอ้ตรงนู้นจ้างมาเท่าไหร่ ไอ้นี่จ้างมาเท่าไหร่ อย่างกลุ่มกัญชาเนี่ยมันก็ลงขันแล้ว ลงขันมาแน่แล้ว อ่า ให้ล้มรัฐบาลชุดนี้ให้ได้ ถ้าล้มได้ปุ๊บนะ กัญชาก็อยู่ยาวไป ถ้ายิ่งได้รัฐบาลสีเขียวนะ รัฐบาลสีเขียวที่บอกยึดอำนาจนะ มันจะยิ่งได้อยู่ยาวเลย อยู่อีกเก้าปีอย่าง อย่างที่ทำมา อยู่อีกเก้าปี พวกมันก็รวยไม่รู้เท่าไหร่ อู้ฟู่ แต่ผมคิดว่า คงเป็นไปไม่ได้แล้วแหละ เพราะว่าคงไม่มีใครออกมายึดแล้วแหละอำนาจ ผมคิดอย่างนั้นนะ โอเคนะ เออ บ้านเมืองมันเสียหายไปเยอะแล้ว เขาคงไม่ออกมายึดแล้วล่ะ โอเคนะ และ Entertainment Complex เนี่ย มันก็คือมัน เขาเรียกว่า ศูนย์บันเทิงครบวงจรเนี่ย มองตรง แน่นอนมีคนค้านเยอะแยะ แต่ไม่ใช่คนที่ดีค้านเป็นคนที่ทำงานตรงนี้เขาเรียกว่าทุนเทามันค้านอยู่แล้ว อย่างน้อยๆพวกบ่อนเถื่อนเนี่ยมันก็จ้างลงมาแล้ว เว็บเถื่อนเนี่ยมันก็จ้างลงมาแล้วก็ลงขัน ไอ้พวกเดินขบวนน่ะก็คือไอ้คนที่ได้เงินเนี่ยคือไอ้แนวหน้าไอ้แนวหน้าที่เป็นตัวตั้งตัวตี ไอ้พวกลุงลุงป้าป้าแก่แก่พวก งงงเงาเงาเป่าเต่าตุนตุนบ้าบ้าบอบอไปก็คือไปได้ก็ก็ได้แค่กินข้าวแล้วก็อาจจะได้ค่าแรงนิดหน่อยสามร้อยห้าร้อยประมาณนี้แหละ ก็ประมาณนั้นแหละ จัดวันเดียวไงจัดวันเดียวพวกมันก็รวยแล้วไอ้พวกพวกไอ้พวกไอ้พวกแกนนำอ่ะ มันก็รวยแล้ว เออมันก็รวยไปสบายไปใช้เงินกัน สบายแต่ไอ้พวกนี้ก็ได้ไหมพวกป้าป้าลุงลุงแก่แก่เท่าๆจะเข้าโรงวันนี้ก็ได้มาเท่าไหร่ คนละสามร้อยก็ยังดีดีก็อยู่เฉยๆนะให้คิดว่างั้นนะ ก็ออกไปเดินเขาเยอะเยอะเยอะได้ค่าข้าวได้ข้าวมากล่องหนึ่งได้น้ำมาขวดหนึ่งได้เงินมาอีกสามร้อยสี่ร้อยประมาณนี้แหละได้แค่นี้แหละ อย่าบอกว่าออกไปรักชาตินะพวกคุณออกไปทำลายชาติที่ม็อบอะบอกตรงออกไปทำลายชาติบอกตรงนะ อย่างน้อยก็คือคุณแน่นอนแต่คิดให้ดีๆมีสมองคิดให้ดีไอ้พวกที่ได้ผลประโยชน์ก็คือผู้นำม็อบอะผู้นำม็อบอะกำลังแบ่งเงินกันอยู่ตอนนี้ ได้มาจากลงขันมาจากอะไร บ่อน บ่อนเถื่อนเนี่ยมันมันลงขันมาแล้วแน่นอน ได้แน่นอนอันดับแรกเลย แล้วก็พวกไหนอีกอะ พวกกัญชาเสรีอย่างเงี้ยก็ลงขันมาแล้วลงขันมาให้ เออ แล้วม็อบไอหัวหน้าม็อบอย่าลืมนะไปขอไอ้สอสอระยัดอะไอช่องสามอะด้วยเพราะว่าไอ้นี่มันก็ชอบไปแล้วก็ ขอมันด้วยมันให้แน่แล้วก็ไอ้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 ตำรวจอะตำรวจอีสานอะไรเงี้ยมันก็เนี่ยไอ้เนี่ยมันก็น่าจะให้นะมันก็น่าจะให้นะเพราะว่ามันไม่ชอบรัฐบาลชุดนี้อยู่แล้วอะ มันก็น่าจะให้นะ พวกอินฟูทั้งหลายที่มันไม่ชอบอะ มึงก็เล็งตัวเลยมึงก็ดูในโซเชียลก็เห็นอยู่เนี่ยไปเล็งเล็งเล็งตัวเลยแล้วก็ไปขอมันทุกทุกคนทุกคนมันให้อยู่แล้วเชื่อเลย ไปเถอะ นั่นแหละแต่พวกมึงก็ไปกินกันเปรมไป ไอ้พวกลุงลุงป้าป้าไอ้พวกที่ออกมาเดินเย้ยวเย้ยวเย้ยวเขาก็ได้ไปคนละสามร้อยหรือตอนนี้ค่าแรงขั้นต่ำมันสี่ร้อยนะให้เขาให้เขาสี่ร้อยก็ดีนะสี่ร้อยโอเคแล้วก็ข้าวกล่องหนึ่งน้ำขวดหนึ่งนะก็โอเคนะคุ้มคุ้ม <laughs> โอเคคลิปนี้มาเล่าให้ฟังแค่นี้แหละไม่มีอะไรครับผม ก็เรื่องนี้เนี่ยผมบอกว่า ฟังช่องผมแล้วคุณไม่ขาดทุนแน่นอนผมวิเคราะห์ไว้เป๊ะๆตามที่ผมบอก งานที่เหลือของรัฐบาลชุดนี้ก็คือปราบยาเสพติดให้สิ้นซากแล้วก็ดึงกัญชาลงมา เป็นยาเสพติด แค่นี้คุณได้ใจประชาชนแบบผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วได้ใจคนทั้งประเทศครับผมนะ Entertainment Complex นี่ก็ได้ใจ ถ้าคุณคิดถึงดีๆนึกถึงความดีของเขาเนี่ยมัน Entertainment Complex มันไม่ใช่มันไม่ใช่บ่อนการพนันอย่างเดียวมันมีทุกอย่างบ่อนการพนันมันแค่นิดหน่อยส่วนจิ๊ดส่วนจ้อย คือถ้ามี Entertainment Complex ทุกอย่างคุณรู้ไหม ดูหนังฟังเพลงไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์เที่ยวอะไร มันเป็นสถานที่ใหญ่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอ่ะทุกคนก็อยากไป แม้แต่ตัวผมเองผมยังอยากไปผมบอกตรงนะเออ Entertainment Complex อ่ะแต่ผมไม่ไปต่างประเทศแค่นั้นเองโอเคไหมผมอยากรอประเทศไทยมีเมื่อไหร่ผมก็เข้าไปเมื่อนั้น แต่ผมไม่ได้เข้าไปเล่นนี่ผมเข้าไปเที่ยวผมเข้าไปช็อปผมเข้าไปซื้อของผมเข้าไปกินข้าวเข้าไปอุดหนุนเข้าไปเที่ยวเดินเที่ยวนู่นเที่ยวนี่มีสถานที่ท่องเที่ยวใน Entertainment Complex เยอะแยะครับผม ไม่จำเป็นต้องไปเล่นครับผมถูกต้องไหมโอเคนะ ตอนเนี้ยนะเงินทุนกำลังจะมาเงินทุนไอ้พวกม็อบไอ้พวกหัวหน้าม็อบมันได้แล้วตอนเนี้ย ไอ้พวกบอลเถื่อนน่ะ จ้างไปแล้วไอ้พวกกัญชาเสรีมันก็คงจะจ้างลงขันไปแล้วนะ อย่าลืมนะเน้นนะ ไอ้พวกไอ้อินฟู ที่มันออกมาตรงข้ามกับ รัฐบาลน่ะ ไปขอออกมาด้วย แล้วก็พวกที่มัน อ่าเขาเรียกอะไรนะ นักข่าวบางช่องสื่อบางช่องที่ชอบเสี้ยมอ่ะไปขอมันด้วยนะผมว่าน่าจะได้เยอะนะงานนี้โอเคสวัสดี